คนนอนนาภาคอีสาน ท่านเปาครับพี่น้องทางอุบลนี่เพิ่นดีใจจ้างหมอลำมางานมันแม่นเรื่องอีหยังครับช่วงฝนคือสิเอาหยังมางานผิดปกติ ปกติพี่น้องทางอุบลนี่เพิ่นสิบ่ค่อยจ้างหยังมางานเด้ครับ แต่ว่ามันต้องเป็นเรื่องใหญ่แท้ๆก็ข่าวดังบ่เรื่องทึ่งเทือนว่าพ่อใหญ่อันหนึ่งสิวางมือทางการเมืองลาออกจากพรรคการเมืองเรียบร้อยแล้วแล้วพี่น้องจังหวัดอื่นนี่เป็นจังไดแน่ล่ะครับท่านเปาได้ข่าวข่าวอยู่บ่พี่น้องทางอุดรนี่ก็เอาแน่เอานอนได้ข่าวว่าล้มงัวเครื่องโตว่าซั่นอีกเครื่องโตปล่อยให้มันกินหญ้าต่อท่านเปา เห็นว่าสสในพรรคของพ่อใหญ่ป้อมนี่อยากให้พ่อใหญ่ป้อมเป็นนายกอยากให้ดำรงตำแหน่งนายกได้ล่ะครับสิมาดำรงตำแหน่งนายกเฮ็ดหยังอยู่นี่ให้เราดำรงตำแหน่งเบาหวานกับความดันคือข่อยนี่ก่อน
ท่านเปาได้ข่าวที่สองแม่ลูกเอาไข่นี่ไปเทใส่ไอติมในร้านหมูกระทะเพื่อจะเฮ็ดไอติมไข่กรอบบ่ครับ
มันมีเมนูแนวนั้นนำอยู่บ่เดี๋ยวนี้มันกินได้อยู่บ่เอาไข่ไปใส่กับไอติม
มันก็ได้แล้วครับท่านเปาเพราะเอิ้นว่าไอติมไข่กรอบเขาจะเอาไข่แดงมาหาดกับไอติมของเฮาแล้วมันสิแข็งแล้วก็ตักกิน
จักพากันหาเฮ็ดหยังกินแปลกๆอยากกินไข่กรอบไม่สิยากเดี๋ยวนี้
เฮ็ดแนวใดครับท่านเปา
วิธีง่ายๆหนึ่งภาษาเฮ็ดไข่กรอบตอกไข่ใส่ถ้วยเทไข่ทิ่มกินเปลือกมัน
ปัญหาในเรื่องร้านหมูกระทะร้านบุฟเฟ่ต์นี่มันต้องเบิดไปนะครับท่านเปาท่านเปามีแนวทางอยู่บ่
แนวทางนะมีถ้าเว้าถึงเนื้อย่างบุฟเฟ่ต์นี่มื้อก่อนนี่พาจันเจ้าจางหลงเจ้าอูไปกินอยู่ร้านน้ำกัน ข่อยก็คีบเนื้อใส่เตาไว้ตรงนาข่อยจนเต็ม ย่างไปตักน้ำแข็งแป๊บเดียวกลับมาเหลือตายแต่ผักบุ้งวะนี่จันเจ้าจางหลงเจ้าอูอาจสิอยากให้ท่านเปานี่ลดหุ่นก็ได้ครับเพราะว่ากินผักกินหญ้านี่ มันสิเฮ็ดให้เฮาบ่อ้วนอย่ามาหาว่าเท่าท่านกงซุน แต่สร้างมันโตห้าวบ้านมันก็บ่ได้กินเนื้อเพราะตอนนี้ล่ะอันนี้กลับมาเหลือตายแต่ผักบุ้งกับเส้นร่อนวะนี่ปะโถ ว่ากินเนื้อย่างสิเฮากินแกงเส้นวะนี่แหม แล้วอีกอย่างที่ข่อยสงสัยตะเกียบมันเป็นแม่มันหยังสิคีบอีหยังงอลองงองอยู่คีบก็บ่ได้บัดคีบเนื้อออกมาสิจ้ำน้ำจิ้มหลุดเปะลงถ้วยน้ำจิ้มเข้าตากูซ้ำหาตำตับมัน
แต่ท่านจันเจ้า หวังเฉาและมาฮันนี่ดูแลท่านเปาดีวะครับ
เรียกๆมันก็ฟ้าวแย่งกันแย่งข่อยตักกินไผกินมันผู้แล้วหลังๆนี่ฮักข่อยหลายตักจากถ้วยเจ้าของไม่ข่อยมีแนวข่อยมักเนี่ยก็ไข่ไว้มิตายแต่ลูกสิ้นแหงลูกสิ้นรูปเองกี่เบิร์ดข่อยหังสร้างคักหามันบัดเรื่องอาหารทะเลบัดย่ามโปรโมทกุ้งตัวสำขาตัว บัดพอเฮาไปกินแท้ๆแม่นพากันตกหรือพากันสอนมากุ้งก็ได้พอพนักงานเทกุ้งลงปั๊บไม่ไงอันนึงก็ฟ้าวโกยเอาใส่จานย่างไปโต๊ะเจ้าของเป็นให้
ท่านเปาคีบกุ้งท่านเพิ่นบ่ล่ะครับ
มันสิท่านจังได๋ไม่ไงหาจับแนวคีบด้วยความเร็วแสงข่อยก็หลับตาพริบๆน้ำเหล้าเราก็บ่สนใจพอพนักงานเอากุ้งมาเทรอบสองไม่ไงอันเจ้าก็มายืนจ่อเบิ่งหยิบแนวคีบด้วยความเร็วแสง
ท่านเปาคีบท่านเพิ่นบ่ล่ะครับ
กูสิมาทาคีบกูก็บ่ทันเล่ากูก็ง้อแม่มันถาดหนีเลย